และแล้วก็ วันที่เรากลัวมากที่สุด มันก็ต้องมาถึงจุดจุดหนึ่ง ที่เราต้องทำใจ แล้วก็ต้องไปต่อ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ระหว่าง นี้ เราก็ต้องเดินหน้าต่อไป ไม่ว่า ยังไง มันก็ต้องมีพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ แล้วมันก็ต้องมีวันต่อๆไป เราไม่สามารถที่จะไปบังคับจิตใจใคร ไม่สามารถที่จะให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่เราต้องการ มันเป็นไปในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่คือตัวเราอะสำคัญ สำคัญที่สุดคือตัวเรา คือเราต้องมองว่าคือมันผ่านไปแล้ว มันไม่มีอะไรที่มันจะย้อนกลับมา ต่อให้เราเสียใจแค่ไหน ต่อให้เราลำบากใจแค่ไหน ต่อให้เราไม่เหลือใครเลย สุดท้ายก็คือตัวเรา ก็ต้องอยู่กับตัวเรา หาอะไรใหม่ๆ หาแนวคิดใหม่ๆ เพื่ออยู่ต่อไป เหตุการณ์คือมันผ่านไปแล้ว คือมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว จะไปพูดอะไรก็ไม่ได้อีกแล้ว คือมันผ่านไปแล้ว มันย้อนอะไรไปไม่ได้เลย แต่คือเราก็ยังรู้สึกว่ามันเร็วไป แต่คือเหตุการณ์มันได้จบไปแล้ว คือมันเรื่องราวมันเป็นแบบเนี้ย เราก็จะไปแก้ไขตรงนั้นตรงนี้มันก็ไม่ได้แล้ว คือมันผ่านไปแล้ว แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เหตุการณ์มันได้ผ่านมา จะเป็นผลดีหรือเป็นผลร้ายหรือยังไง จิตใจเรามัน ความคิดเรา มันต้องอยู่ต่อไป ขอบคุณนะครับ